สำหรับวันนี้เข็มขัดที่จะลองนะก็มีเข็มขัดทั้งหมดสามตัวนะครับผมเข็มขัด FLEX แบบสปริงนะเข็มขัด FLEX แบบธรรมดาแล้วก็เข็มขัดแบบจีนนะดูง่ายๆของจีนนี่คือกวงๆบางๆอย่างเงี้ยนะครับเบามากเบาหยองเลยนะอันนี้ของ FLEX สไตล์เหมือนกันแต่คนละแบบเป็นหูตันจะหนักกว่าเยอะนะผมครับดูคร่าวๆง่ายๆนะเอาของจีนนะนี่ไซส์เดียวกันนะสามนิ้วของจีน หนักห้าสองของ FLEX หนักแปดสิบสี่เกือบเท่านึงอ่ะเพราะว่าอะไรคือเข็มขัดแบบนี้มันหนากว่านะครับนี่บางเจี๊ยบเลยเนี่ยวางนี่จับไปแทบจะขาดนิ้วเนี่ยคมนะหูก็บางนี่ของแข็งอ่ะโคตรของแข็งอ่ะ เนี่ยดูดิสภาพไหวไหมเนี่ยดูเหล็กบางขนาดไหนหัวมันเนี่ยหัวยึดเนี่ย เห็นปะ เนี่ยกวงนะกวง กวงนี่กวงหมดเลยนะ ดูตัวนี้นะ ตันข้างหน้าก็ตันนะ ไงเห็นปะ ตันนะตันหมดทั้งตัวความแข็งแรงคนละเรื่องนะครับผมครับเดี๋ยวลองให้ดูนะต่อไปขัดสปริงมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเข็มขัดสปริงไม่ใช่ว่าแบบไหนมันก็เหมือนกันหมดคุณสังเกตสองตัวนี้ว่ามีอะไรแตกต่างกันปะ สังเกตดีๆตัวนี้มันไม่สปริงนะมันเป็นจานจานคือมันเป็นจานเป็นจานโก่งๆแบบนี้สองอันตอนแรกจะโก่งแบบนี้แล้วมันโดนบีบบี้เป็นจานสปริงแบบนี้อันนี้คือยังไม่ได้ขันมันมันยังโก่งตัวอยู่ดังนั้นเข็มขัดสปริงที่ดีคือซื้อมาแบบนี้เนี่ยตอนแรกยังไม่ได้ขันเนี่ยมันต้องโก่งตัวมีร่องพอคุณขันเข้าไปแล้วเนี่ยร่องนี้จะแคบลงหรือเป็นร่องเล็กๆแทนแต่คุณเห็นอันนี้ป่ะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ทันขันเลยอ่ะมันไม่มี ความโก่งของตัวสปริงให้มันดีดตัวได้ผมถามว่าแล้วนี่เรียกว่าเข็มขัดสปริงเหรอไม่ใช่นะอย่างนี้คือเรียกว่าคนผลิตก็คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการทำงานของตัวแผ่นจานดีดเนี่ยมันทำงานยังไงดังนั้นการเลือกซื้อเข็มขัดสปริงดูด้วยว่ามันมีร่องเกิดขึ้นจริงๆก่อนที่คุณจะขันแบบนี้ไม่ต้องซื้อเลยผมบอกใช้ไม่ได้แค่หน้าตาเหมือนโอเคนะผมฝากด้วยเรื่องนี้ สำหรับตัวแรกจะลองให้ดูเข็มขัดใน Shopee ผมครับแบบนี้คุณหาได้ขายคู่ชุดอินโตชุดอินเตอร์ชุดท่อแทนพวกนี้ถูกๆอ่ะไปดูกันอ่ะผมลองขันให้ดูนะนี่มือเดียวนะนี่เริ่มตึงตึงละคราวนี้จะลองใช้ตัวนี้เป็นตัวจับกอกแกก หกจุดสอง นะ อ่ะแก๊กแล้วนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันบี้แล้วนะมันไม่เป็นวงกลมแล้วมันเป็นวงรีแล้วพอมันเสียรูปแล้วอ่ะเป็นแบบนี้ขันมันก็ไม่แน่นเพราะมันจะบี้ไปเรื่อยยิ่งขันยิ่งบี้ยิ่งขันยิ่งบี้ยิ่งขันยิ่งบี้โอเคเดี๋ยวลองขันให้ดูว่ามันบี้เป็นยังไง เนี่ยครับมือเดียว เรียบร้อยกระจุยคือสภาพแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะขันยังไงมันก็หลุดถึงคุณวันนี้คุณแน่นพรุ่งนี้มันก็หลุดนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นลองเข็มขัดหูตันนะผมครับของ FLEX นะลองให้ดูว่าหูมันตันมีประโยชน์ยังไง หกจุดสอง นะหันในกล้องดู แก๊กกัน นะแก๊กเป็นไง
ครับ
อืมโอเคพอ
โอเค
โอเคครับ คราวนี้ก็จะลองนะ เลยห้าสิบไปแล้วนะยังไม่หลุดนะครับซึ่งรถทั่วไปก็ใช้ไม่เกินห้าสิบแล้วนะ โอ้โห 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 โอ้ย มาเท่าไหร่แปดสิบได้นะ โอเคไปดูกัน อันนี้หลุดที่เท่าไหร่อย่างนี้ประมาณสักหกบาร์เหรอหกกว่ากว่าเจ็ดไม่แน่หกกว่ากว่าไม่แน่ใจดูเองแล้วกันนะครับอันนี้ตัวต่อไปเป็นเข็มขัดสปริงตัวให้ดีที่สุดเลยอยู่ไหนเอามาลองดูครั้งสุดท้ายจะลองที่เข็มขัดสปริงนะอันนี้ก็ตั้งความหวังไว้ที่ว่ามันต้อง boost ที่ร้อยปอนด์ที่ไม่หลุดอยู่แล้วนะลองดูกันโอเคขันเหมือนเดิมนะครับผม หกจุดสอง นิวตันเมตรเหมือนเดิมนะ เข็มขัดสปริงนะครับผม boost ห้าสิบ เกือบร้อยแล้ว อ่ะ boost ร้อยปอนด์นะครับ ดูว่าอินเตอร์จะระเบิดไหมกับเข็มขัดสปริง
เป็นชั่วโมงให้ระเบิด
เต็มที่แล้วครับนี้ปั๊มลมทำได้แค่นี้โอเคนะสักสิบวิแล้วกันนับถอยหลังแล้วกันเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคปิดแล้วนะอินเตอร์ผ่านการทดสอบที่ร้อยปอนด์อยู่แน่นอนนะครับเข็มขัดก็อยู่นะครับผมตัวนี้ ทดสอบจริงทุกอย่างนะอันนี้โอเคนะ